ร้านขนมเปี๊ยะแม่สุจิตรา ต้นตำรับขนมเปี๊ยะรสชาติอร่อย หอม นุ่ม กรอบ ตำนานแห่งความอร่อยแห่งเมืองยโสธร ด้วยสูตรลับเฉพาะของแม่สุจิตรา และความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิต จนกลายเป็นของกินของฝากคู่บ้านคู่เมืองยโสธรมาร่วม สามสิบ ปี การันตีด้วยรางวัล OTOP ระดับ ห้า ดาว อีกทั้งที่นี่ยังเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนคุณภาพดี เหมาะสำหรับเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านทุกครั้ง เมื่อได้มาเยือนดินแดนถิ่นบั้งไฟโก้แห่งเมืองยโสธร ขนมเปี๊ยะแพ็คก้อนเล็กขนาด สามร้อย กรัม ราคากล่องละ หกสิบ บาท ขนมเปี๊ยะแพ็คก้อนเล็กขนาด ห้าร้อย กรัม ราคากล่องละ หนึ่งร้อย บาท รับสั่งทำสำหรับงานเลี้ยง ของฝาก จำนวนเยอะ สามารถสอบถามได้ที่เพจ ร้านขนมเปี๊ยะแม่สุจิตรา ยโสธร จัดส่งทั่วประเทศ ขนมเปี๊ยะแม่สุจิตรา สดใหม่ทุกวัน แป้งน้อย ไส้เน้นๆ อิ่มเต็มเต็มคำ